วันนี้มาเบิ่งผู้บ่าวกินตับเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อะพร้อมน้องแท้ครับมื้อนี้มากินตับน้ำพ่อครับมื้อวานน้องวันศีลครับพี่น้องมื้อนี้มาแซ่บๆกันครับพี่น้องมื้อนี้
กินได้
ยำซีฟู้ด คือ สวัสดีครับมิตรถั่วแดง
สวัสดีครับ
แฟนที่ขึ้นฮอดสู้คู่สุคนครับ มื้อนี้ครับเช้านี้ครับพาพี่พาน้องยาเอื้อยาอายสู้คู่สุคนเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้มาเบิ่งผู้บ่าวกินตับเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อะพร้อมน้องแท้ครับมื้อนี้มากินตับน้ำพ่อครับมื้อวานน้องวันศีลครับพี่น้องมื้อนี้มาแซ่บๆกันครับพี่น้องมื้อนี้
ครับ
ตับตอนใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย
ให้พ่อเปิดก่อนเลย
เปิดหยังลูกเปิดกล้องเขาเปิดแล้วเด้อ
บ่กินก่อนเลยแหม
โอ้ไซเลนบ่มาจัดไปครับพี่น้องนกแรกแหกหมานตับตอนใหญ่ๆครับพี่น้อง
แม่น
คุย ตู้อยู่ดีมากๆพี่น้องเอ้ย
โอ้โฮ
รสหวานรับประทานง่ายครับ ตอนนี้ไงครับ ข้างคำเขาเลย หลุมปูดแก้วนะ โปชื่อดนๆพี่น้อง
หาเลยพ่อ อื้อฮือ
หมดละ ครับ โอ้ ตอนครับ <coughs> สินพันคำเขาพี่น้อง หลุมปูเลยพี่น้องนะแก้ว พักไหมครับ มาแล้วครับ กินอะไรลูกมาแล้ว
กินได้ แต่มันก็สิขม
ขมแซ่บ30 กีบครับ หลุมปูด ตัวผู้ ตับครับ หลุมปูดคือเก่าแล้วครับเนี่ย ตับหวาน มาละ ช่องไอ้น้องว่าท่านหายไปไสเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นครับ บ่ค่อยมี บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดปานใด
ยากแต่มันหยังเนี่ย อันนั้นอันนี้พี่น้องเอ้ยความไปสาปลาครับ ถ้าว่าเฮ็ดคือเขาบ่ลูก
ใช่ครับ
ตอน เขียวพันเขาทางมันได้พี่น้อง
อืม ยำยากนิดหนึ่ง
ยำซีคุด คือ แต่ทางนี้บ่ต้องห่วงเขียว ขาแขครับ ซี้นหวาน ซี้นใหม่ๆสดๆ แจ่ว แน่นอนเด้ ขมเลย
เป็นไงพ่อ
แซ่บแล้ว ว่านท่ายบัตรไหมพี่น้อง ท่ายได้7 ปี
<chuckles>
โอ้15 ปี
เพิ่งไปถ่ายมื้อวานครับ
ก็แต่ละตอนเนี่ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนสัตว์ กลุ่มปูคือเก่าครับ
บ่รู้จริงหรือตอนใหญ่เนี่ยจะกินยำได้บ่ล่ะ
ตอนหน่อยก็มี
นะครับ
ตอนหน่อย ตอนใหญ่เดี๋ยวพอจัดการเลย โอ้ เข้าตาพี่น้อง แต่ละตอน แผลเครื่องโล่ง ปูด หลุมปูดย่อยสดๆ หน่อไม้ ตัวผู้ โอ้ย เศร้าสีสักเด้อพี่น้องสีน้ำไม้สดๆ เกี่ยวว่าลงล็อกกันไรพี่น้อง มาละ พี่ครับ
ลูกโดด
มาพี่ผัก จัดไป สินต่อห่อคำเขา การหินบ้านเฮา <coughs> ดึกเข้าไป
ยังก็
ฮะ
พ่อยังก็
ผักกาดหินผักกาดแซ่บ้านเฮา
เดี๋ยว หอมแซ่
บ้านเฮาเอิ้นมันหิน แซ่แซ่ ว่า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเลย ตับหวาน หน่อยสดๆสดๆ มาละ ขม ซี้นมันนี่ซี้นพลอยดีซี้นใหญ่ๆตอนใหญ่ๆซี้นงามๆ พันคำเข้าหลุมอุ่มนั่น
อืม
ยำกรุบๆ
เหมือน เหมือนซูชิ
ซี้นพันทั่วผู้พี่น้องเอ้ย <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวกินตับครับ
แม่ว่า
แม่ลูก
เพิ่งสังเกต
วางอะไรคือ
เอ้า
ว่าพอรอดติ
เมื่อ
โว้ย
เขาได้เสียคือกันหั่น
บ่
เสียได้แหม
อ๋อเราสิพ่อกับลูกเนาะ บ่แม่นญ้องพ่อที่ซั่นดอก
<laughs>
<coughs> ญ้องพ่อพ่อสิซื้อ R15 ให้มันแล้ว
ไม่ เอาลอกก็ได้
หมดเวลาแล้ว
<laughs> โอ้
เฒ่าซาดอัน เฒ่าเอาR20ออกมาเกินบ่ซื้อให้
โอ้พ่อ
นัวครับพี่น้องนัว ซี้นใหม่ๆหอมๆ กินกับลูกชายครับมื้อนี้ ว่านกับลูกชายน้อย
มื้อนี้ลูกชายใหญ่
มื้อนี้ลูกชายใหญ่เนี่ย
อ๋อเว้าพร้อมกันพร้อม
มาละครับมาละ ขมดี อันนี้มันลวกแล้วครับมันอยากสู้หมออยู่ ในบ่ลวก ยำง่าย กรุบๆเลย ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวผู้ คุยกับแจ่ว มื้อนี้เม็ดหัวน้อยพี่น้องลูกชายหลาบ่มา <coughs> ซ้ำนกแก้วล่ะพี่น้องให้ออกแอกออกแอกออกแอกอยู่ ผมถือว่าวันจริงครับ แต่ว่าเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะฝากคลิปให้พี่ให้น้องเหมือนกันนะลูกแท็ก
ครับ
ฝากคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
กดติดตาม
ครับกดติดตามกันแชร์กันแชร์หลายๆเราฝากกดไลค์มันให้มันเป็นกำลังใจ
นะ ผู้ใดฮักน้องแท็กฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำรวยสู้ขุดสุขคนครับเอาผู้ใดตาบอดให้มือตาได้ย่างบ่ได้ก็ให้แล่นหันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดขาขดขางอครับขาซื่อกิ่งนิ่ง สำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเฮ็ดจิ้วๆนะลูก
บ๊ายบาย จุ๊จี้
กันไหนเห็นกันนะ
<laughs> บอก
โอ้